มีแต่เรื่อง Hello เจเจมาแล้วจ้า วันนี้เราไปดูหนังไทยแนวแอคชั่นลึกลับ comedy ดราม่ากันนะจ๊ะ
มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 17 สมัยนั้นเทวรูปมักจะมีลักษณะพลับ
เรื่องราวของแห้วนักเรียนชั้นม .6 ผู้รักการผจญภัยและเพื่อนร่วมก๊วนสุดแสบของเขา
ทะมึนทึงอยู่ในกลุ่มปราสาทบ้านระแงปลายเครื่องประดับของ
ประกอบไปด้วยเต๋าผู้ชื่นชอบการแข่งรถ น็อตหนุ่มห้าวขาลุย
ตก
ฟ้าผู้ใจเย็นต่ายที่เรียนเก่งและฉลาดที่สุดในกลุ่ม แดงจอมกวน และตือหนุ่มน้อยร่างท้วม แล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมชั้นอย่างเปิ้ลสาวน้อยน่ารัก ตุ๊ดตูสาวน้อยร่างใหญ่ กิมสาวหมวยน้องสาวช่างพูดของตือ พวกเขาเนี่ยบังเอิญไปเกี่ยวข้องกับเทปลึกลับ แล้วก็พบว่ามันคือกุญแจสำคัญที่พวกโจรใช้นัดแนะสถานที่เพื่อซ่อนเทวรูปเก่าแก่ที่ขโมยมา พวกเขาก็เลยตัดสินใจรวมตัวกันปฏิบัติภารกิจ เพื่อชิงเทวรูปกลับคืนสู่พิพิธภัณฑ์ ภารกิจจะสำเร็จไหม ไปลุ้นไปดูกันนะจ๊ะในสะแด่วแห้ว วันจันทร์ที่ 9 มกราคม เวลา 2 ทุ่มทางช่อง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 วันนี้เจเจไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ร้อนร้อนร้อนสะแด่วแห้ว ไม่เคยแผ่ว สะแด่วแห้ว ร้อนร้อน